แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยใครเล่นเป็นอะไรบ้างคะ
กันก่อนละกันครับออกัสวชิรวิทย์นะครับรับบทเป็นเฟิร์สคลาสครับ
ค่ะแอปเปิลลาพิศรานะคะรับบทเป็นมินิทค่ะ
สิงโตปราชญานะครับรับบทเป็น บี เอ็ม ครับ
ค่ะบทบาทที่ได้รับเนี่ยต่างหรือว่าเหมือนจากตัวจริงแค่ไหนคะ
ผู้หญิงก่อนนะครับ
อ่าก่อนนะคะก็บทบาทที่ได้รับนะคะมินิทก็เป็นคุณหนูไฮโซบ้านรวยมากทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกอุปกรณ์กีฬาก็เลยทำให้ต้องมาเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาเพราะว่ามันจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของครอบครัวซึ่งจริงๆตัวเองก็ไม่ได้ชอบหรอกแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยครอบครัวก็เกิดล้มละลายขึ้นมาเราก็เลยต้องไปรับจ้าง
อ่า อ่า
เป็น
บี เอ็ม ครับ
ชาย บี เอ็ม เพื่อนสนิทนะคะก็เลยเขาจ้างเรา
ก็เป็นคนรับใช้อะไรอย่างนี้
จ้างเป็นแฟนด้วยนะ
จ้างเป็นแฟนได้เดือนละห้าหมื่นบาทแล้วก็ไม่มีเงิน
อ่า สายเปย์ที่แท้จริง
ใช่เราก็เลยต้องต้องเอ่อไปไป เป็นแฟนจำแรง <laughs>
บีเอ็ม จำล้อเอ้ยเอ้ย
จำลอง
เอออะไรสักอย่างแฟนปลอมๆของเขา
เอ้ย เออโอเคนะ
นะคะก็ถ้าถามว่าต่างจากตัวจริงไหมก็ต่างมากนะคะอย่างแรกเลยคือเราไม่ได้รวยขนาดนั้น
จำลอง
<laughs> นะคะอย่างที่สองก็คือเอ่อมินิทก็จะขี้วิเอ่อขี้วีน
ครับ อืม
เหวี่ยงเหวี่ยงแล้วก็ชอบคบเพื่อนที่ไม่ดีซึ่งซึ่งก็ต่างจากตัวจริงมากพอสมควรแต่ว่าเรื่องความโกะความติงตองเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกันบ้างค่ะ
อืม
ของออกัสนะคะ
ครับของกัสก็จริงๆก็ค่อนข้างใกล้เคียงครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยค่อนข้างขรึมๆนิดนึง ครับแล้วก็เป็นคนเจ้าระเบียบไหมก็ ก็นิดหน่อยครับเพราะว่าเป็นคน มีเหตุผลอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างไม่ค่อยพูดเงียบๆแล้วก็ใกล้เคียงอยู่พอสมควรครับ
อืม
ของสิงห์นี่ในเรื่องของ character น่าจะมีความคล้ายพอสมควรนะครับในเรื่องแบบ รักเพื่อนหรือว่าจะเป็นชอบช่วยเหลือผู้อื่นบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ในเรื่องความหล่อมันก็ใช่นะนะอะไรเงี้ย
เฮ้ย ใช่เหรอพูดถึงนิสัยไหมเหรอ
เอาล้อเอาล้อใกล้เคียงครับใกล้เคียงมากๆเลยถือว่าเป็นตัวละครที่ใกล้เคียงมากๆตัวหนึ่งเลย
ฉากไหนที่ยากที่สุดสำหรับพวกเรา
เอาสำหรับใครก่อน
อ่ะของการและกันของการ
อ่ะ เออ
คงเป็นฉากที่ต้องไล่มาตราใส่มินิทแบบมาตราต่างๆอะไรเงี้ยครับก็มันต้องเป๊ะทุกบทเอ้ยทุกเออบทต้องเป๊ะทุกคำเลยก็คือห้ามผิดเลยเพราะว่ามาตรานี้เป็นอะไรที่
อ๋อ
ค่อนข้างเซนซิทีฟก็
ต้องใช่เกี่ยวกับกฎหมายเนาะก็แฟนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่เกี่ยวกับกฎหมายต้อง ใช่ครับ
ส่วนของแอปนะคะก็คงจะเป็นฉากที่ต้องร้องไห้นะคะดราม่าเลยแต่ว่ามันมีอุปสรรคตอนถ่ายค่ะคือระหว่างถ่ายเนี่ยก็มีเครื่องบินบินผ่านเขาก็ต้องคัดก่อนเพื่อให้เสียงเครื่องบินหายไปก่อนไม่งั้นเสียงมันจะเข้า
อืม อืม
พอเครื่องบินหายไปปุ๊บสักพักหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าก็ก็แบบเขาพยายามแบบไล่ไปที่อื่นอะไรเงี้ยเพื่อจะได้ถ่ายต่อก็ยังกลับมาเห่าอีกเสียง อะไรร้องแบบอะไรเงี้ยแล้วแอปต้องร้องไห้ต้องโฮอารมณ์ตอนนั้นคือ ถ้า
รู้สึกจะกี่เทคนะยี่สิบป่ะเกือบเกือบ
แบบ เยอะอะเยอะมาก
เยอะมาก
คือแบบไม่ได้เทคเพราะว่าเราเรา
เราผิดนะแต่ว่า
เออแต่ว่าพอเสียงมันเข้ามาตลอดเอาพอหมาไปเครื่องบินมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันถ่ายไม่ได้ก็ตอนนั้นแบบจะตายแบบโอ้โหร้องไห้อย่างเดียวเลยใช่ค่ะเป็นฉากที่แบบยากมาก
รอบข้าง เราต้องยืนลุ้นอยู่ข้างหลังครับ
ใช่เข้าฉากกับสิงโตตอนนั้นอืม
ให้ผ่านนะ ให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วด้วยที่พี่สิงโตลืมบทอะไรอย่างงี้ด้วยฮะก็ต้องถ่ายใหม่ร้องไห้ใหม่หรือเปล่า
หาไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีไม่มีเดี๋ยวใครลืมบท
ไม่ใช่เหรอ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
สิงโตคะมีฉากที่ยากไหม
ฉากที่ยากสุดน่าจะเป็นฉาก อ่าฉากที่เข้าคู่กับเขาครับอืม
ทำไมอะคะ
เพราะว่า สำหรับคนที่อ่านนิยายอาจจะรู้แล้วแต่ว่า สำหรับใครที่ยังไม่อ่านเนี่ยรอติดตามชมดีกว่ามันเป็นฉากที่ต้องทะเลาะกัน
ดราม่า
แรงพอสมควรดราม่าพอสมควรอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราไม่ไม่เคยทะเลาะใครกับใครแบบหรือว่าทำกับใครแบบนี้แล้วมันต้องใช้ประสบการณ์ที่
อืม
เราไม่มีประสบการณ์แบบนี้ดีกว่าครับแล้วก็เอามาเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ่าสำหรับฉากประทับใจอะค่ะมีมั้ยเอ่ยมีไหม
ฉากประทับใจเหรอ ฉากประทับใจของผมคือฉาก ช่วงท้ายของของซีรีส์ครับน่าจะอยู่ อี พี ท้ายๆเลย คือช่วงที่ มันจะเป็น spoil หรือเปล่า เราจะหลีกเลี่ยงแล้วกันเราจะพูดว่ามันจะอยู่ท้ายๆของเรื่องครับแต่ว่ามันประทับใจจริงๆ
ตอนจบตอนจบ
เออ
อยากให้ติดตามดูกันถึงตอนนั้นละกันจะได้รู้ว่าสิ่งน่าประทับใจตอนไหน
อืม
อ่า
ครับ
อ่ะการ์ดการ์ดบ้าง
จริงๆของกัสก็ประทับใจหลายฉากเลย ใช่ประทับใจเออไม่ได้เดี๋ยว spoil เกือบเกือบก็คงเป็นฉากที่ พี่แอปเปิลกำลังแบบเอาหมอนหลบอยู่อ่าแล้วก็
อ๋อ อาจจะมีเห็นใน teaser บ้างแห่ละ
ไอ้ใช ใช่เห็นใน teaser บ้างแล้วก็เลยพูดได้เนาะ
อืมได้
ได้ได้
ก็เหมือน
ได้ได้
ได้
พยายามพยายามแบบย่องย่องออกมาแล้วเราก็เห็นอยู่ข้างหลังแล้วเราก็
ถ้าไม่ซื้อได้
สะกิดเรียกแล้วเขาก็หันกลับมาตกใจแล้วหน้าแล้วก็ไปประกบกันแบบระหว่างหมอนอะไรเงี้ยครับ
เอ้ย อ
ก็เป็น
ืม
น่ารักดีครับก็
นั่นนั่นคือฉากฉากประทับใจของออกัสนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
ก็คนดูน่าจะชอบครับฉากนี้น่ารักครับ
อื ม ของแอปฉากประทับใจเหรอคะ โหจริงๆก็อย่างที่บอกว่ามันมันมีเยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดให้คนพูดถึงช่วงนี้แล้วแอปรู้สึกว่าเออเออแบบแบบ อย่างที่เราคิดไว้จริงๆอะไรแบบเนี้ยก็คงฉากที่
เดี๋ยวเผลอ spoil นะ
คนเห็นแล้วคนเห็นแล้วที่
เอ้ยไม่มีไม่มี
อ๋อ
นุ่งผ้าขนหนูออกมาจากห้องซึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ห้องของเราเป็นห้องของ
เออ
First Class แล้วก็เราก็คิดว่าอยู่บ้านตัวเองทำตัวมันอยู่บ้านตัวเองแล้วก็แบบเผลอแบบผลัดผ้า แล้ว
อืม
First Class นั่งอยู่คือก็น่าจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเอออันนี้เป็นฉากที่แบบ คิดว่าคนน่าจะชอบแล้วก็มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อืมอ่ะให้โหวตยูปรินในดวงใจ ยู
อืม
ปรินอ่าคนอื่นๆใช่
ห้ามห้ามเป็นตอนตัวเองใช่ไหมคะ
เป็นตอนตัวเองด้วย
<laughs>
อืม
อืมใครดีนะ
เอาอย่างนี้ถ้าถ้าแอปเปิลอยากคู่กับใครสมมติเปลี่ยนเปลี่ยนออกัสออกไปเป็น
โห
คำถามนี้ออกมาได้ไหมเนี่ย
อยากคู่กับใคร
โห เพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นเลย เออใครดีนะ แดสละกันเพราะว่าชอบกินค่ะ
อืม
แล้วก็ ถ้าเกิดเอ่อเขาชอบเรเน่แล้วก็นางเอกเขาซกโมครับก็อยากลองเล่นบทอะไรแบบนั้นบ้างเพราะว่าเป็นคุณหนูมันต้องแบบว่า เนี้ยบทุกอย่างต้องแบบแต่งตัวสวยอยากลองแบบหัวฟูฟูทำตัวสกปรกไม่อาบน้ำอะไรแบบนี้บ้างน่าจะสนุกดีค่ะ
ของออกัสนะคะ
ครับ
อยากอยากเล่นบทยูปินคนไหนไหม
เออ <laughs> จริงๆ เป็นใครดีนะ กัปตันฮอกก็ได้นะ
อ๋อเมฆเมฆ
กัปตันฮอก
น่า
ฮอก
พี่เมฆพี่
เบื่อ
ฮอก
เมฆ
ฮอกฮอก
เพราะว่า
ต้องตีนะนี่น่าเบื่อ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะพูดน้อยมาก
พูดน้อยดี ว่าแล้ว
รู้สึกว่า
ว่าแล้ว
น่าเบื่อน่าเบื่อ
พูดน้อย
น่าเบื่อ
แล้วก็แต่งตัวหล่อมาหล่อตลอด
แล้วก็กินช็อกโกแลต
<laughs> ใช่ครับก็เท่ดี
อืม
สิงโตอะค่ะ
ของสิ่งนี้เป็นอันไหนครับ
เอายูปินเลยถ้าเกิดเลือกได้
เป็น first class ไหมครับ
ผม ว่า โอ้โห ผมว่าผมสนใจ อ่า character ของพี่สิบทิศครับผม
อืม
ว้า ว
เจ้าชู้
ใช่ดูนิดนึงมันดูมีอะไรให้เล่นในแง่อ่าใช่
อะไรนะมีห้าหอหรืออะไรสักอย่าง
เออใช่
อ่ามันมีความ ความแตกต่างของบุคลิกตัวละครอ่ะ
อื
เราเคยเล่นมาแต่แบบ
ม
แบบเป็นคนดีจ๋าอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อแบบตัวละคร
อืมชอบ
อ่า
กลม
แบดแบดอะไรอย่างงี้ป่ะ
กลมๆอยากอยากได้แบบเออนิดนึงให้มีให้ให้มีระดับนิดนึง
ๆอื ม
แล้วก็ชอบสไตล์การเล่นของพี่พุทธด้วย
อืม
อ่ะช่วงต่อไปนะคะช่วงเด็กดี mission นะคะถามไวตอบไวภายในหกสิบวินาทีนะคะเราจะมีคำถามให้แล้วก็ถามเป็นรายคนเลยให้ตอบให้เร็วที่สุดเนาะ
อืม
เอาเป็นคำถามเอาเป็นคำตอบแรกที่เราคิดได้
โอ้ยตายแล้ว
ฝั่งโน้นก่อนฝั่งโน้นก่อน
เออ
เอาไม่รู้อันนี้อันนี้สุ่มอันนี้สุ่ม
อ๋อผม
สุ่มการที่
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มค่ะถ้ามีคนมาบอกว่าแอปเปิลอ้วน
ไม่เห็นว่าเลย
ออกัสคะตายแล้วอยากเป็นผีอะไรคะ
ผีขนุน
แอปเปิลแอปเปิลคะถ้าเจอผีขนุนจะทำไงคะ
หาหมอผีค่ะ
อ่ะแอปเปิลถ้าจับได้ว่าแฟนมีกิ๊ก
เออเออด่าแฟนค่ะ
ถ้ามีผู้หญิงสวยมาจีบสิงโต
รับสิครับ
ถ้ามีผู้ชายหล่อมาจีบออกัส
จีบ เออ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 ปฏิเสธ
เออนึกนานใช่ไหม
ถ้าตื่นมาออกัสกลายเป็นผู้หญิง
เออช็อกครับ
<laughs> ชอบก่อนเลยอะ
ถ้าแอปเปิลเข้าห้องน้ำแล้วไม่มีทิชชู่
ขอที่ช่วย
ถ้าอีกสิบนาทีไอ้ถ้าอีกสิบนาทีรู้ว่าจะโลกแตกสิงโตทำอะไรคะ
โทรหาพ่อ
อ่ะเอ่อถ้าไม่จิ้นกับคริสสิงโตอยากจิ้นกับใคร
คิดไม่ออกเลย
ใครใคร
สองหนึ่ง
แต่
หมดเวลา
ยาก ไม่ไม่ได้คิดไว้ไม่ไม่ได้คิดไว้ไงคือคือไม่ได้คิดไว้ก่อน
อันนี้ไม่อยากตอบได้นะครับ
ก็แบบหนึ่งเดียว
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะให้ตอบให้ตอบให้ตอบ
ในใจอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเรียกว่าไม่ได้จิ้นกับคริสดีกว่าครับจะเรียกว่าอ่า เล่นคู่กับใครดีกว่า
อื
อ่าเพราะว่า
ม
ว้าว
เราก็อยากเล่นอ่าละครประกบคู่กับหลายๆคนที่เป็นไอดอลเรา เราก็ ไม่ได้อยากเป็นแค่คู่จิ้นอะไรเงี้ยครับแบบเราเราอยากเล่นกับไอดอลเราเช่นพี่นุ่นศิลพันธ์อะไรเงี้ยครับอยากเล่นกับดาราเบอร์ใหญ่ๆอยากปะทะ ว่างพวก emotion กันอะไรเงี้ยครับ
ตอบหล่อมาก
เอา
จากทางบ้านไหมคะ
เยอะมาก
อ่ะคำถามจากทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้แคปเอาไว้แล้ว
ถามอะไรกันน่ะ
อันนี้มันเหลืองเองหรือว่ามัน
ไม่ถามให้ดูเลยได้ดูได้ดู
ถามพี่เขาดีไหม
น้องบอกว่าขำผีขนุนมาก
ทำไมอยากเป็นพี่
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ไม่ไม่คิดอะไรอยู่
อะไรอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
แวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่
ทำไมมันมันคุ้นเคย
นั่นดิ ไม่เคย อะไรคิดถึงของกินอยู่มั้ง
อ๋ออยากกินผลไม้
อ่าน้องๆถามว่าพี่การ์ดเขินไหมเล่นกับแอป
เขินไหมเหรอก็
ตอบตามความจริง
ตอบตามความจริง
เขิน เขินครับเขินเพราะว่า เออไม่ได้แบบว่า ถ่ายใกล้ชิดกับผู้หญิงแบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ด้วยกันตลอดเลยเพราะว่าเวลาถ่ายก็ เหมือนถ่ายกันอยู่สองคนในห้องอะไรเงี้ยครับก็เขินเขิน
เออ มีคนบอกว่าทั้งสามคนนี้อยากลองเล่นบทไหนนอกจากบทตัวเองไหม
อยากบทไหน
ให้แลกกันสามคนหรือว่าให้ในเรื่องเนอะ
อ๋อให้แลกกันในสามคนเหรอ
แลกกันเหรอถ้าแลกกันในสามคน
แอบอยากเป็นเฟิร์สคลาส
ถ้าแลก เอา
เอาถ้าอยากเป็นเฟิร์สคลาสก็เป็นมินิทแล้วกัน
อ่ะแล้วนี่จะเป็นใครเหรอ
เอามันไม่รู้เป็นใครอะไรมันเอา
ซ้ำได้ไหมคะซ้ำได้ไหม
ทำได้ทำได้
ซ้ำได้เหรอครับก็รู้สึกว่า อยากถ้าลองนะ
มินิท
ใช่เพราะว่า First Class มันนิ่งไป มันดูไม่ไม่ท้าทายเราโอ้โห
อุ้ยตายแล้ว มินิทของพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเราจะชอบบทที่มันท้าทายเราพวกตัวละคร character ท้าทายนิดนึง
อื
รู้ไหมการที่
ครับ
ม
พูดน้อยเนี่ยเล่นยากนะบอก
เออก็รู้ก็รู้แหม
ครับติดตาม
มาตราที่สามร้อยสามสิบหก
อ่ามันต้องมีความเก๊กอยู่ในความนิ่งนั้นด้วย
อ๋อ
มีมุมปากมีมุม
อ่า
ใช่ใช่
ปาก
ในสิงโตขอท่าคุณหนูหน่อย
คุณหนูมินิท
คุณหนูคุณหนูพี่วีนหน่อยคุณหนูพี่วีน
เราต้องพูดอะไรนะประโยคประโยคติดปาก
เดี๋ยว <laughs> มันมีเยอะไงมีเยอะ
นี่
วีนไปเรื่อยฮะวีนวีนทุกอย่าง
เออ นี่ใน First Class ก็ได้อ่ะเป็น First Class
ตาบ้าตาบ้า
นี่แต่บ้า
ตาบ้า
ฉันเล่นแบบนี้จริงๆเหรอ
เกลียดตัวเอง ไม่เล่นเล่นเล่นไม่ถูกอ่ะ
อ่ะมี
อืม
จริง
ไหมคะ
มีมีมีเพลงมีอะไรมีเพลงตอน ผมผ้าขนหนูด้วยเหรอ
อ๋อเพลง
มีคนบอกว่าอยากให้ร้องให้ฟังหน่อย
ว้า